สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาขุดดิน ขุดดินถมหรือว่า ใช่ค่ะ ขุดดินถมหน่อไม้ที่เราตัดไปแล้วเนาะ ที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นตอ เป็นตอมันอย่างนี้นะ เหลือแต่ตอของมันอย่างนี้นะคะ หน่อใหญ่ๆ ตอใหญ่ๆ เราขุดมันตัดมันไปกินแล้วเนาะ แต่รากมันน่ะลอยอยู่บนดิน เราก็เลยมาขุดดินสุมมันไว้ เผื่อว่าหน่อมันจะได้ขึ้นทั้งปีอีกเนาะ ปีนี้มันก็ให้เราขายทั้งปีกินทั้งปีแล้ว ปีหน้ามันก็จะต้องขึ้นทั้งปีเหมือนกันนะคะ นี่เราขุดดินสุมมันไว้แบบนี้นะคะ ถมมันไว้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นแถวๆนี้อีกนะคะ ที่เราเอาดินถมไว้อย่างเงี้ยเนาะ จะว่ามันง่ายมันก็ไม่ง่ายนะคะ ขุดดินถมกอหน่อไม้เนี่ย มันก็เหนื่อยพอแรงพอดูนะคะเนี่ย แต่ก็สนุกดีนะคะ ดินแถวนี้สวยมากเลย แต่ดินในสวนข้างในอะมีแต่แร่เนาะ ข้างในนู้นน่ะมีแต่แร่ทั้งนั้นเลย เพราะดินนี้คือดินที่เรา ตอนที่เรายังไม่ได้มาอยู่เนาะ ต้นไม้มันใหญ่เนาะ เราก็เอารถมาไถ รถมาไถมาปรับดิน เขาเลยเอาดินมาไว้อย่างนี้นะคะ ดินหน้าดินน่ะ หน้าดินเขาเลยเอามาไว้แบบนี้เนาะ เสียดายมากเลย ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะเนี่ย ดินสวยๆด้วย ไม่มีแร่ด้วย นี่เราก็จะขุดดินสุมกอหน่อไม้แบบนี้ ให้มันขึ้นทั้งปีอีกนะคะ ไอ้ที่เราตัดไปแล้วเราก็เอาดินถมมันไว้อีก เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่เนาะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ตัดมันไป ตัดมันไป ตัดมันไป เดี๋ยวเราก็เอาดินเข้าถมมันอีก หน่อไม้ต้องคู่กับย่านาง ย่านางเยอะเลยนะคะ ในสวนนี้ มองไปทางไหนก็เป็นย่านางนะคะ หน่อไม้ จะแกงหน่อไม้ก็เก็บย่านางไปด้วย อะไรอย่างนี้นะคะ มีแต่ย่านางทั้งนั้นเลย ไปถึงทั่วสวนนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งข้างนอกสวนในสวนเนาะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเราตัดมันไปแล้ว เราก็จะเอาดินถมมันอีกเนาะ ข้างล่างนี่ก็ต้องถมนะคะ มันจะได้ขึ้นเยอะๆ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ